ครับผม
มากราบคารวะสถานที่เนาะค่ะเนาะ
จุดเริ่มต้นที่ได้เป็นปู่ตาเนาะแม่ครูเนาะครับผม
ปู่ตามาอยู่นำ
ครับ
เพิ่นผ่านใส่ได้เพิ่นก็ผ่านล่ะ แต่ด้วยบารมีเก่าปู่นั่นล่ะปู่ชีปะขาวพระนำมาเนาะ
ครับผม
อ่ามากราบกราบคารวะสถานที่ มาเต้นให้ปู่ไปเจอ ปู่เราก็รับรู้ก็เราอยากอยากเต้นฮึบๆอยู่
ครับผม
อยากเต้นเลยปู่ไปเต้นอยู่บ้านก็ได้นะ
เออ
เราฮู้จักอยู่ดอก จักอยู่ว่ากราบปู่ล่ะกราบสถานที่ปู่ แห้งๆเดี๋ยวปู่แห้งๆเรื่อยๆที่ปู่ มือนี่ตัวใดหนึ่งเจ็ด
อ่าหนึ่งเจ็ดว่าซั่น
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
แม่ครูว่า
เจ็ดเพราะว่า
ครับแม่ครูว่าหนึ่งเจ็ดเด้อครับเด้อ
หนึ่งเจ็ดมือนี่หนึ่งเจ็ดนะ
หนึ่งเจ็ดว่าซั่น
ครับผม
ไป ไปปู่ขึ้นรถบัสเลยค่ะ
ครับสาธุสาธุครับ
สาธุสาธุ
ครับแม่ครูเพิ่นกายมานะครับ ไปหลังจากไป
หนึ่งเจ็ดตัวเรียนเจ็ดอยู่นะ
หลังจากไปทำบุญครับอยู่วัดเต่าไหมาแม่ครูก็ได้แวะมาครับคันกายแล้วก็บ่แวะหลายมันก็บ่คือเนาะแม่ครู
จะไม่รู้เหมือนกันก็นานแล้ว
ครับบรรยากาศเนาะครับเนาะ อันนี้ครับบรรยากาศ
เนาะอยากมีโอกาสมารำตอนแรกอยู่
ครับโอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เออ ก็นายทหารนี่แหละ
มาเนาะ
ปู่ก็เป็นนายทหารอยู่
ครับผม ครับผม ครับ
ครับกันเด้อ
ครับเด้อปู่เด้อให้ลูกให้หลานโชคหมานสุผู้ทุกคนเด้อปู่เอ้ย สาธุลูกหลานยิ้มขอไทยอ่ารูปปู่งามๆไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งอ่าปู่
ปู่ปู่เด้อเจ้าปู่
นี่แหละครับเป็นปู่ตาองค์ปู่ตาเฮาเนาะครับเนาะ
จะไปบ่ได้นัดกันเนาะ
เอฟ ซีอยากเห็นอยากเบิ่งอยากชม
มากับบ่ได้นัดกันรถมาน้ำกัน
นี่ครับ คาถาของปู่ตาเด้อครับเด้อนี่คาถาของปู่ตา ครับแคปหน้าจอไว้ครับคาถาของปู่องค์ปู่ตาเฮาครับดอนปู่ตาเนาะครับเนาะครับก็ขอ เอฟ ซี ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับขอให้มีแต่โชคแต่หมานครับตัวเลขของปู่ตาเฮาก็คือเก้าห้าแหละครับงวดนี้เก้าห้าเก้าศูนย์ครับก็ประมาณนั้นครับอันนี้รูปร้อยลีครับเป็นนายทหารเนาะครับเนาะนายทหารแต่สมัยเก่าสมัยแก่ครับก็ย่างสวยหรูย่างสวยงามนี่ครับเป็นองค์ปู่ตาเฮาก็ขอให้บารมีปู่ตาเฮางวดนี้ครับให้ปู่เฮาให้โชคให้หมานลูกหลานครับ ให้เขาทั้งบนทั้งล่างให้ลูกหลานมีโชคมีหมานนี่ครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะบ่เคยเห็นรูปอ่าปั้น ปู่ตานี่แหละครับคือเลยครับนี่ครับ
ปู่ทักมา
อย่างรูปหล่อ
จ้ะ
ครับอย่างสง่างางามเลยครับแอดยิ้มได้ขออนุญาตปู่ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันทุกผู้ทุกคนครับ
อื้อไอ้ยิ้มก็รอที่มัน
ครับโอ้ยสาธุสาธุครับรอบสู่ปู่เฮาบ่ได้หรอกครับเออปู่ทั้งดังคมพุ่นนะครับ
<laughs> ครับ
ดังคมลอยอีหลี
ครับ
ครับ เอฟ ซี ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขๆมันๆได้เสียเอก
แม่นครับผม
ครับเพราะว่าอ่ากายกายมาเนาะผ่านมาเนาะเสียเอกเนาะ
ครับผม
ครับมาแต่ทำบุญวัดเต่าไหแล้วก็มาลพ่อปู่ก็เลยอยากมาลงมาสักการะกราบไหว้ปู่
แม่นครับ
ครับก็มาพ่อพูดพอดีครับโอ้ยก็ยังรอนะครับเนาะ
ครับ
ครับ เอฟ ซี ท่านใดครับเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคน
ผมมานำกัน
ครับผม
เมื่อกี้เห็นเสกเห็นสองห้ากับหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะ
โอ้เสี่ยเอกเห็นศูนย์ห้า
ครับ สองห้า
สองห้า
ครับ กับหนึ่งเจ็ดครับผม
กับกับหนึ่งเจ็ดโอ
ครับผมแม่ครูก็เห็นหนึ่งเจ็ดเนี่ย
้ ครับผม
ครับลองเอาไปลุ้นครับมื้อนี้มาแน่มื้อนี้อาจสิลุ้นได้
ครับ
ครับเบิดมื้อ
อ่ายอดพระป่าอยู่วัดโพไส้ตัวใดเสี่ยเอกวัดเต่าไห
ไปก่อน
เลขท้ายลงทุนไอ้ลงท้ายได้
เก้าเก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์อ๋อสองเก้าศูนย์ก็เป็นได้เลยนะเสี่ยเอกเนาะ
แม่นครับผมซื้อกลับไปกลับมา
ครับโอ้บรรยากาศเสี่ยเอกมายืนอยู่นี่รอๆด้วยครับอยู่หน้าปู่เฮานี่ครับมาแอดยิ้มที่ท้ายให้ครับโอ้ยครับผมครับนี่นะครับเด้อ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับโอ้ครับเป็นไง
<laughs> มื้อมื้อนี้ก็หมานเบิดมื้อมื้อนี้ครับผม
หมานเบิดเมื่อ
ครับผม
โอ้เสี่ยเอกได้
ได้แล้วได้อีกเมื่อกี้ก็ได้เจ็ดศูนย์อีกเมื่อกี้
ครับ โอ้ครับผม
ถูกอยู่ตลอด
ถือกอยู่ตลอด
<laughs> ครับผม
โอ้ถือกเบิดเมื่อเมื่อคืนก็ถือกเบิดขึ้น
ครับผมมื้อนี้เป็นแนวทางมื้อนี้นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ก็สิมีหนึ่งเจ็ด สองห้า แล้วก็สองเองก็เก้าสองศูนย์
โอ้สำหรับแนวทางมือนี้
ครับผมแล้วยอดไอ้ไอ้หยังก็ที่เฮาจุดธูปได้นี่เลขใดก็
โอ้เลขเก้าสองสี่
เก้าสองสี่นะครับเนาะ
ครับแต่ว่าแอดยิ้มไปเบื้องที่แรกเป็นเก้าสองหนึ่งว่าซั่นว่า
มื้อนี้ <laughs>
ครับผม
ครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ ครับ ผู้ใดอยากรวย
ครับผม
ต้องตามเสี่ยเอกเด้
ครับผม
ครับเพราะว่าเว้ยสอนมือเด้ผู้ใดครับได้
<laughs>
ได้ได้ได้มือใดได้ไปซื้อมือนั่นใกล้ใกล้จะครบนิ้วแล้ว
ครับผมมื้อนี้เราสิเอาอีกนิ้วหนึ่งนี่นี่ <laughs> ครับเมื่อคืนได้แล้ว
ครับยังอีกนิ้วนึงอยู่ใกล้ครบนิ้วแล้วครับเหลือนิ้วเดียว เออ
สิไปเอามื้อนี้แหล้วว่าซั่น
ครับผม
ครับสิไปเพิ่มอีกนิ้วหนึ่ง
โอ้ยให้โชคๆกันหมานนะครับเสี่ยเอกให้โชคๆกันหมานครับโอ้ครับผมครับผมครับ
<laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับผม ชมบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง
นี่ ครับส้มบรรยากาศโอ้ยที่มันสะอ่อนรูปรอความรอของเพิ่น
ครับ
ครับรอใครที่ครับหน้าทางดังคม
ครับ
โอ้ยงวดนี้ละปู่สิให้โชคให้มานลูกหลานให้เขาทั้งบนทั้งล่างครับดลบันดาลลูกหลานสุผู้สุคนนะปู่เด้อที่เพิ่นอ่าเป็นอ่าสายบุญที่เพิ่นร่วมบุญมา
ครับผม
ก็ขอให้ดลบันดาลดลใจเพิ่นให้ไปหยิบถือรางวัล
แม่นครับ
ครับถือรางวัลทุกผู้ทุกคนที่เพิ่นเป็นสายบุญของปู่ครับนี่แหละครับองค์ปู่ตาเด้อครับเด้อที่พ่อแม่พี่น้องบ่เคยเห็นครับก็ได้เห็นแล้วครับนี่
แม่นครับ ครับ
แอดยิ้มกับเสี่ยเอกมาถ่ายทอดให้เบิ่ง
ครับ
ครับเพราะว่ากายมาผ่านมาพอดีครับโอ้ยเป็นสะอ่อนรอคักรอเนี่ยครับคาถาของเบิ่นเพื่อถ่ายไว้ให้นะเสี่ยเอกถ่ายไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับคาถาของปู่ตาที่คำบูชาของเพิ่นครับผมเป็นคาถาคำบูชาของปู่ตาเด้อครับเด้อ
ครับแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ ครับ
คาถาบูชานะครับ
ครับคาถาบูชาครับ นี่ครับถิ่นกำเนิดของดอนปู่ตา
อืมครับ ครับผม
ครับผม
พอดีได้ผ่านมาพอดีไปเฮ็ดให้
ผ่านมาครับผ่านมาครับก็ขออนุญาตปู่ขอถ่ายคลิปให้ลูกให้หลานพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นบ่เคยเห็นปู่ตาได้ยินแต่เสียงครับเสียงกับตัวเสียงกับตัวนี่โอ้ยว่ามันรอคือกันเนาะเสียเอกเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับอ่าเพิ่นเป็นองค์คาล่มหลายนะครับสุดยอดเลยทั้งโปรดภายลูกหลานทั้งสั่งทั้งสอนทั้งให้แนวทางทั้งให้โชคให้หมานครับได้มีอยู่มีกินก็ย้อนปู่ตาปู่ชีปะขาวแหละครับ
ครับผม
ครับผมอ่าแอดยิ้มคือกันคันบ่มีปู่ตาปู่ชีปะขาวโอ้ยชีวิตจักสิเป็นไงล่ะครับอ่ายืมเงินกู้เงินมาลงทุนครับก็มีแต่แนวบ่ได้กำไรขายมาได้ก็ก็บ่เห็นทุนจักเทื่อแม่เสียเอก
แม่นครับ แม่นครับผม
ครับก็บ่เห็นทุนจักเทื่อก็ได้บารมีปู่ครับก็ได้พอได้อยู่ได้กิน
ครับ แม่น
ครับเสี่ยเอกคือกันครับเสี่ยเอกตะกี้ก็โอ้ยแล่นหัวต่ำต่ำ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดยิมจะได้รถคันใหม่ด้วย
ครับโอ้ยได้ยินปู่ว่าแอดยิ้มได้รถคันใหม่ก็มาลุ้นนำกันเด้อครับ เด้อครับว่าอ่าคำเว้าคำจาของปู่สิศักดิ์สิทธิ์แท้บ่
ครับผม ครับ
ครับแต่ว่าคันปู่ลั่นไปยังก็บ่บ่มีพลาดเด้อเนาะเสี่ยเอกเนาะ
บ่มีพลาดครับผม
ครับบ่มีพลาดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับเนาะได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว
ครับ
ก็ขอให้สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆครับตัวเลขที่แม่ครู่เอา
ลำลำเรื่อยๆไปนำกันครับ
มาอ่าแกกอยู่วัดเตาไหตัวใดก็เสี่ยเอก
เก้าห้า
เก้าห้า
ครับเก้าห้าห้าเก้านะครับ
เก้าห้าห้าเก้าโอ้ครับคัน
ครับผม
เอฟ ซี ท่านใดบ่ได้นะครับ ที่รอควายเด้
ครับผม
มื้อวานนี่มื้อกวานนี่โทรมาหาแอดยิมนี่
อืม
วันเบิดมื้อถามเลขกะที่ว่าตัวใดปู่เขียนให้อาซี ครับ
ได้ได้ใบนี้มาปู่ให้
ปู่ให้เสี่ยเอกไปนี่บ่ครับ โอ้ปู่ให้เสี่ยเอกไปนี่เด้อครับ
<laughs>
เด้อนี่ครับ โอ้ห้าเก้าครับ ปู่ให้เสี่ยเอกนี่ครับ
สี่ห้าเก้าหนึ่งห้าแปด
สี่ห้าเก้า
หนึ่งห้าแปด
ครับผม อืม
ครับผมชมไปนำกันครับผม
ครับ ให้สวกสวกมันมันน้ำกันสุผู้สุคนนี่ครับเสี่ยเอกปู่ยิ้มให้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ห้าเก้าครับ อ่าตัวเลขที่ เอฟ ซี รอคอยว่าปู่เขียนให้อาซีตัวใดเพิ่นกระซิบไว้ตัวใด
ครับ
เอฟ ซี ก็พยายามโทรมาถาม แต่ว่าปู่บ่ให้เว้าแอดก็เว้าบ่ได้เสี่ยเอกก็เว้าบ่ได้เกวันก็เว้าบ่ได้
ครับ ครับ
ครับมื้อเช้าปู่อนุญาตให้ทั้งช่องก็ได้
ครับ
อ่านำเสนอทั้งคลิปเนาะเสี่ยเอกเนาะ
แม่นครับผม
ครับได้บอกกันว่า เอฟ ซี ท่านใดบ่ได้แล้วก็เฝ้าไปหยิบไปหาเอาก็คือเก้าห้าแหละครับ
แม่นครับผม แม่นครับ
ครับมื้อนี้มาปล่อยต่อหน้าปู่ตาได้บ่เว้าเด้มื้อนี้เดี๋ยวมื้อแลงถ้าฟังคลิปปู่ว่าปู่สิเว้าจังได
ครับ ครับผม
มื้อนี้เสี่ยเอกกับยิ้มมาถ่ายแล้วความรอของปู่ให้
ครับผม
เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมแล้ว
ครับ
ครับ เอฟ ซี อย่าติดใจความรอของปู่เด้อหน้าทางดังคมนี่ครับนั่นน่ะสุดรอเลยครับเอ็ดยิ้มเห็นโอ้ยบ่ไก่รูปปู่เลย
ครับ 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 ครับ
ครับรอคักรอแน่ครับมาสอนความรอครับเบิ่งงวดนี้ปู่ตาเพิ่นสิให้โชคให้หมานลูกหลานทั้งบนทั้งล่างบ่ครับรางวัลที่หนึ่งจะเข้าอยู่จากจังหวัด
ครับ อืม
แม่นบ่เสี่ยเอก
แม่นครับผม
ครับจะตกอยู่อุดรหรือว่าหนองคายหรือว่าทางกรุงทอกรุงเทพหรือว่าทางสารคามหรือว่าโคราชก็มาลุ้นกัน ครับแต่ว่า ปู่ว่าลูกหลานสิมีเฮ็ดมีอยู่มีกิน
ครับ
ครับงวดนี้ละครับก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม
วันนี้เนาะ ครับผม
ครับอันนี้บรรยากาศนะครับขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
เด้อครับที่อ่าปู่ตาอนุญาตให้ถ่ายคลิปลงคลิปให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้ชมครับแอดยิมกับว่ามีหยังหลายก็ขอให้บารมีปู่ตาเนี่ยแหละครับปู่ตาดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลมาให้ลูกหลานมีอยู่มีกินครับคิดเงิน คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้คิดทองคิดหยังไก่สมมาตรปรารถนาสำหรับ เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะที่บ่เคยมาสักการะกราบไหว้ปู่ตาจักเทื่อแอดยิมก็ได้มาเจาะช็อตเด็ดแล้วครับเด้อครับแอดยิมไม่ได้เจาะช็อตเด็ด ครับก็ขอให้บารมีปู่ตาเนาะครับเนาะดลบันดาลให้ลูกหลานอยู่ทำงานอยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะสวกๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดหยังไก่สมมาตรปรารถนางวดวันที่หนึ่งนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกคนโชคโชคมันมันๆกับตัวเลขของปู่ก็คือเก้าศูนย์ เก้าห้าห้าเก้าและก็หนึ่งเก้าครับเก้าห้าห้าเก้าศูนย์นะครับเด้อเป็นความสูงขององค์ปู่เวสสุวรรณส่วนตัวเลขที่ปู่ปล่อยให้อาซีอย่าลืมเก้าห้าแล้วก็ให้นางถุงผ้าลูกสาวยายใบสีกับเก้าห้าคือกันครับพี่น้องนี่แหละครับตัวเลขที่ เอฟ ซี รอคอยทุกทุกท่านก็ขอให้โชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับกับแอดยิมก็ขอลาปู่ตาเนาะครับเนาะจะเดินทางไปหอปู่ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆนำกันสู่ผู้สู่คนครับบรรยากาศเนาะครับเนาะทะเบียนรถเสี่ยเอกมื้อนี้ก็อย่าลืมครับปู่ว่าขี่คันนี้ไปครับรถของเสี่ยเอกก็ขอให้มาโชคโชคมันมันนำทะเบียนรถของเสี่ยเอกเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้แอดยิมก็กราบขอสวัสดีครับ